เนเน่มาเที่ยวทะเลครับผม เนเน่หันหน้ามาหน่อย เนเน่ เนเน่มาเที่ยวทะเล ทะเลเฮ้ยเดี๋ยวหอยบาดมือนะลูก
บาดมือหอยจะบาดมือ
พาเนเน่มาเที่ยวทะเลครับผม ทะเลอีสานนะครับ
นี่จะไป
ถ้าใครไม่เคยมาก็มาเที่ยวนะครับ
นี่มาดูหอยนี่นี่หอย
สงกรานต์
หอยเป็นๆเลยนะนี่ หอยสดๆเลยนะ
ทะเลอีสาน
พ่อมาดูหอยที่มีชีวิตด้วย
โอ้ อันนี้หอย
ดิบมาก
อันนี้หอยเอาไปผัด
นะ
จ้าจ้า
หอยไปเลยนะหอยไปเลยนะ
เออปล่อยไป
ปล่อยไปเลยปล่อยหอย มาพากันมาจากส่งของแล้วก็พา ลูกมาดูจับลูกนะเฮ้ยแม่
นี่หอยมีชีวิตนะพ่อพ่อเอาไหม พ่อเอาได้ไหมเนี่ย
เอาไปทำไมล่ะ
เอาไปผัด นี่พ่อมีชีวิตด้วยนะ
เน่เน่ เล่นน้ำทะเลไหม เดี๋ยวสงกรานต์ค่อยมา พูนมองพูนมี่มองนั่ง เขาเอิ้นมาอย่างแม่ เขาเอิ้นว่า แพเป็นปะ แพนั่งร้านอาหารแม่ครับผม ไปนั่งพักผ่อนหย่อนใจ สงกรานต์นี่คนหลายครับผม ตอนนี้เพิ่นกำลัง ปรับภูมิทัศน์ ใหม่ เนาะ บึงเกลืออำเภอเสลภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับถ้าใครอยาก มาท่องเที่ยวนะครับทะเลอีสาน
เอาได้ไหมนี่
โอ้ เอาไปทำไมล่ะ
เอาไปผัดเลย
โอ้ย
ไม่ชอบ
มันกินได้หรือเปล่า
ได้ด้วย
นี่เปียกมันเต็มเลยนี่ ไม่เอาหรอกแม่ ไม่เอาหรอกลูกปล่อย ปล่อยน้อง
เขาขวดจะเอากระสุนซ้ายไหม
พ่อจะกินได้
เขาเอิ้นหอยเสียบหอยตลับ
ที่หอยหวานบ่ นี่ เขาอยากไปทะเลก็เลยพามาดูทะเลอีสานครับผม ไปทะเล
นี่มีแต่ตัวใหญ่ๆนี่เห็นไหมนี่แม่ได้
เอาไว้ แม่น้ำสนุกไหมอ่ะ แข็งไม่รู้เลยอ่ะ
เอาไปห้อย
ไม่เหรอ
เอาไปห้อยอันเป็นอย่างอันแนวไรนกก็ได้เนี่ย
ทำเป็นอันนั้นเหรอ
โมบาย
โมบาย อ่ะขึ้นล้างตีน
ไม่รู้สึกอ่ะ
ไม่ต้องล้างเอ้ยไม่ล้างตีนหรอแม่โอ้ยล้างก็เลอะนะ
ยังไม่ได้เหยียบนะ
ไป สงกรานต์ คนน่าจะเยอะครับ
เน่ดูน้ำบุญเน่ดูน้ำบุญ
น้ำเสียใช่ไหม
แม่มันขึ้นมาได้ยังไงเนี่ย
อ๋อน้ำผุด นี่แหละ น้ำออกบ่อ
จับอ่ะ
เออหนูไม่ต้องจับ ข้านี่แวะมาเล่นซื่อๆเด้อพี่น้อง เพิ่นอยากเห็นทะเล ไปวิ่งออกกำลังกายลูก
เข้าไปเจอหาหอย
เออ อ๋อนั่น เขาไปหาหอย นี่ก็วิ่งออกกำลังกาย ตอนนี้เขาเจ้าบ่ทันมีของขายเนาะนี่จะแพ้เป็นว่าแม่
จ้า
ถ้าอยากนั่งกินร้านอาหารกับมีบริการครับผม
เนี่ย
นี่เดี๋ยวตกนะลูก โอ้โห อากาศมื้อนี้อากาศเย็นดีครับผม
นกเป็ดด้วยนะแม่
นกเป็ดบ่ เออ ก็มีชาวประมงหาปลาอยู่นะครับ บ้านโนนสวรรค์ ที่ข่อยไปขายไอติมมันเด้
มันออกไปบ้าน
บ่แล้วนี่มันก็ออกไปนี่ มันมีถนนไปทางพุ่นอยู่แต่ว่าน้ำมันท่วมเนี่ย ท่านเห็นบ่แทงน้ำโรงเรียน
ไป ไปกินข้าวไปกินข้าวแม่หิวข้าวปะ สวัสดีค่ะป้าป้านานะก่อน
สวัสดีค่ะไปก่อนนะ
มานี่มานี่มาบอกป้าป้านานะ
ไปก่อนนะ
เจอกันคลิปหน้าค่ะ
บ๊าย
บ๊ายบายก็หันไปทางป้าป้านานะ
บาย
สวัสดีค่ะสวยๆยอดพ่อ
อือหือ ไปขึ้นรถถอดรองเท้าด้วยนะ ไปพี่น้อง เนี่ย ไป
เมียบ้านน้ำแม่ได้
ถอดรองเท้าด้วยนะรองเท้าเลอะน่ะเหยียบเบาะ
เมียบ้านแม่จ้ะ
บิดแรงๆ ดิ พอถึงทะเลแล้วเราก็กลับ ถึงทะเลแล้วเราก็กลับบ้าน
บ้านเรา
เดี๋ยวสงกรานต์ค่อยมาเนี่ย สงกรานต์มีเรือกล้วยด้วย ฮะ
สงกรานต์คนหลาย
สงกรานต์มีเรือกล้วย มีเจ็ตสกี มีคนมาเล่นน้ำ มีคนมีเล่น มาเล่นห่วงยางอะไรสนุกสนานเลยเนี่ย แต่ก่อนสมัยตาหน่อยเป็นเด็กๆ นะ อู้ย ตั้งแต่นู้นน่ะ โอ้
ป้าป้า
จ้า
ได้ตังค์ด้วย
ได้ตังค์ไหน
นี่ไง
เอาตังค์มาจากไหน
เอาตังค์มาจากไหนมัน เอามาจากตังค์อยู่ในรถไง
โอ้ ตังค์อยู่
หนูเห็นอยู่อะ ตังค์แม่
โอ้ ตังค์แม่
หนูก็เลยหยิบมาเล่นเลย
เหรอ ชอบไหมมาทะเล
ชอบ
เดี๋ยวไปซื้อชุดว่ายน้ำก่อนเนาะ เดี๋ยวสงกรานต์ค่อยมาเล่นเนาะ
ไปซื้อซูชิก่อน
ซื้อชูชิไหน
ซื้อชุดซูชิ
Two piece Two piece ไม่ใช่ซูชิ
ซื้อห่วงยาง
ซื้อห่วงยางด้วย
ที่ ชุดว่ายน้ำหนูไปไหนที่มันใส่
อยู่บ้าน
อยู่บ้าน
ไม่ได้เอามา
โอ้
ไม่ได้เอามา
เดี๋ยวคุณพ่อซื้อห่วงยางให้อีกห่วง อุ้ย อยู่ห่วงยางอยู่บ้านก็มีเนาะ ใช่ไหม เดี๋ยวสงกรานต์ค่อยมาเล่นเนาะ
ไป
ไปกินข้าวก่อน
เออ ไปกินข้าวก่อน โอเค สวัสดีค่ะ
ไปแล้ว ไปก่อน
บ๊ายบาย
Let's go.
Let's go ไปกัน พ่อใช้คลิปตรงนี้
จ้า